ื่องคืออั้มเลิกตั้งแต่วันที่10ธพันวาคมแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันเลยอเราก็ไม่ไม่ไม่รับรู้เรื่องอะไรแล้วก็อ๋อเรื่องหูห่วงทุกคนบอกว่าอั้มหูห่วงไม่มีเลยนะคะสาเหตุที่เลิกกันหรอคะเรื่องเดิมเหมือนเมื่อ3ปีที่แล้วที่เลิกก็คือเรื่องเดิมไม่มีเรื่องอื่นเลยไม่มีเรื่องผู้หญิงไม่มีอะไรเลยค่ะไม่เรื่องที่นิสัยที่เราไม่เหมือนกันจริงๆกับเรื่องรากับเรื่องราสมใจกันจริงๆแล้วว่าอั้มก็อยู่อ้้มเฉยๆเลยนะเรื่องคืออั้มเลิกตั้งแต่วันที่10ันวาคม แล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันเลยคือเราก็ไม่ไม่ไม่รับรู้เรื่องอะไรแล้วก็อ๋อเรื่องหงห่วงทุกคนบอกว่าอําหงหวงไม่มีเลยนะคะไม่เคยโทรเช็คไม่เคยเรื่องผู้หญิงไม่เคยมีทะเลาะกันเรื่องผู้หญิงแล้วก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องผู้หญิงเลยอ่ะแล้วก็ไม่เคยถามเรื่องผู้หญิงด้วยไม่ใช่เรื่องผู้หญิงยี่สิบสามปีที่แลสาเหตุที่เลิกกันเหรอคะเรื่องเดิมเหมือนเมื่อสามปีที่แล้วที่เลิกก็คือเรื่องเดิมไม่มีเรื่องอื่นเลยไม่มีเรื่องผู้หญิงไม่มีอะไรเลยค่ะไม่เ่องที่นิสัยที่เราไม่เหมือนกัน ยายามปรับแล้วปรับไม่ได้แล้วก็เพื่อนที่เคย<ม>เหตุการณ์แบบซ้ำๆซ้ำๆซ้ำ,ซำ,ซำแบบหลายรอบมากเลยเขาเลยคิดว่าเออจะต้องพอเข้าค่ะมัน,นมันเป็นการจบไม่ดีใช่ไหมคะไม่คม่อยดีแต่ก็คือว่าไม่ได้เกลียดกันค่ะแหม่ไม่มีใครจบดีเราจะบอกจบดีน้อยอะโอกาสน้อยค่ะก็คือแ,แต่ก็คือมีการแต่ว่าเหมือนจับเข่ากันแล้วว่ามันแบบไม่น่าไม่ไม่ไม่ทะเลาะกันจีจีจะมาจับเข่าคุยกแล้มันเป็นไม่ได้ค่ะแล้วทั้งวันนี้ก็คือยังเป็นเพื่อนกัน เรรื่องมันก็ะาแบบาคือเราพยายามที่จะไม่เปลี่ยนกันคือเล่นเกมยังเจอออนไลน์กันเจอชื่อเข้ามาเล่นด้วยกันอยู่แต่แค่เราไม่ได้ติดต่อโทรคุยกันหรือว่าไม่สร้างความเกลียดไปมากกว่านี้ขอให้เกลียดกันเท่านี้พอะะอย่างี่ะยังรู้สึกว่ามันเป็นข่าวตกใจสงครามปีหลายคนรู้สึกว่าจริงๆแล้วทุกคนไม่รู้ว่า,ามีประวัติแบบนี้มาตลอดมาน,นมาแต่โคกลุ่มผิดมันก็จะสงบลงมันก็จะไม่สร้ไปไหนนะคะเราจะไม่มีอะไรพอมันโระบบบันชาลงมันก็จะมีเหตุการณ์เดิมๆเหมือนเมื่อก่อนกลับมาอีกอยะไร ก็เป็นแค่นั้นเองจริงๆไม่มีอะไรเลยไม่มีใครผิดใครถูกแค่เราใช้ชีวิตไม่เหมือนกันแค่เราชื่นชอบอะไรที่ไม่เหมือนกันอมคอไม่ต้องตกใจมันอยู่ดีข่าวมันก็ยิ่งใหญ่ไปหลายๆอย่างหลายๆอย่างคืออั้มตกใจที่คนขีดขีดเขียนกันผู้เสพตินะคะแต่ในเรื่องสายเข่งของเราอ่ะเราไม่ตกใจเพราะว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องปกติในชีวิตปแต่เราไม่มีการหึงหวงไม่เคยขอดูโทรศัพท์ไม่เคยเช็คอะไรเลย ไม่มีเ no รื่องผู s <S ้หญิงแน่นอนอ่ะไม่เคยขอโทรศัพท์แต่ครั้งด้วยอ่ะแต่ว่ามันก็อกลายเป็นของพี่แบบผมนที่สองพี่สามยงมีมาทันอะไรของอะไรคือเรื่องของเรื่องใช่ไหมอ่าวันที่สามสิบเอ็ดทันวาคมเลือดประหาอ้มก็มาเขาดันที่บ้านอั้มแตะเสรแล้วตีหนึ่งกว่ากวเขาเข้าไปเที่ยวต่อน้องก็ไปเที่ยวต่อแล้วก็ไปเจออะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่ ไม่ใช่ร้านเดียวกับที่เป็นรูปเป็นข่าวนั้นนะคะคนละร้านกัรนเพื่อนอ้ําไปเจอที่เอกมัยมาดึกแล้วไ่ดึกกว่าแล้วเนี้ยเขาก็มาเล่ากันเองแล้วอ้ํามาลุกที่หลังอ้ําไม่ได้รู้เลยนะคะมาลุกที่หลังเพื่อนเพื่อลุกกันหมดแล้วคือเขาก็ปรึกษากันว่าอยัางไงบอกกันยังไงดีน้บอกใครยังไงดีท้ายเขาก็บอกอ้ําแต่อ้ําบอกไม่หมดเขาก็เลยต้องตามไปฟังเองแต่ซึ่งก็จริงเรื่องมันเกิดที่ร้านที่สองไม่ใช่เกิดที่ตอนแรก กานแรกเพื่อนอ้ําไม่รูเพื่อนาไม่ได้ไปคืออ้ําเพื่อนก็งงว่าไม่ใช่รูปนั้นที่คนปล่อยมาจะมามาถามว่าเพื่อนอ้ําปล่อยอ้ําไม่ได้ปล่อยนะ่เพราะรูปนั้นไม่ใช่ชืเดี่ยวกันแต่คนละร้านกันค่ะเนสถานที่สนสถานที่ไม่เกี่ยวเพื่อนอ้ําเลย<ม>่รู้สึกในการที่เราไม่จยากอธิบายอ,อธิบายแต่ทีแรกคนก็เลยติร <บา S 2> สอ,อ้าําพังอ้ําก็บอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าที่อ้ําไม่พูดนะเราไม่คาดพิงถึงใครนะคือเราแซวก็เหมือนชาวบ้านกับชาวบ้านสองคุยกันเรื่อองหลังก็อ เราก็มาคุยกับเพื่อนกันอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าเราไม่พลาดพิมพ์ชื่อนะเพราะเราไม่ได้ทำเพื่อใครนะแบบพ่อพกไม่สบายอยู่ก็ไม่อยากจะพูดอะไรเลยก็ง,งียบแต่โทรศัพท์อัมพังจริงๆทั้งสองเครื่องพังจริงๆคะ่ะก็เลยเออก็กลายมาจะอยากพิมพ์อะไรนิดนึงตอนอักนรอนใช่ไหมคะอักนรอนยอ่อซึ่งตอนนั้นพังก็อาจจะ้องลองเขาออกมาพูดแล้วว่าอ่ะ ผู้มีนบอกไม่ใช่ไม่ใช่เออแล้วโอเคสบายใจคือม่กระหว่างไ้นมันก็เหมือนกับเรื่องราวมันค่อนข้างแบบว่าจับใช่ากคนไปอะไรไม่ผูกอ้ำมาช้าก่อนนะอ้ำมาไม่ได้เข้าไปดูแต่ตอนว่าอ้ำอ้ำเพิ่งมาดูว่าอาทิตย์ที่แล้วเปล่าคืออ้ำเข้ามาเข้ามานั่งอ่านข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทุกคนนี้ได้เกลียดกับสิ่งที่เกิดรอบพังไหมครับกับพี่เอกับพี่เอเนี่ยโหอ้ำก็สงสารเขาเนอะอ้ําแบทุกชั่วโมงแบบ อะไรวาเกิดอะไรขึ้นคุยจริงพี่เอต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องเรื่อง่ะมันไม่มีอะไรเลยเพราะเราอ่ะคุยกันในกลุ่มของเราแล้วเราก็พูดเราว่าเราจะไม่ออกไปพูดข้างนอกนะเพราะว่าเราไม่ได้เลิกกันด้วยสาเหตุที่สามหรืออะไรก็ตามคือพี่เอเป็นคนที่พวกเราทุกคนจนมากแล้วอ้ําเบืไม่รู้จุความรักหรือเลิกแฟนจะเป็นคนที่ไม่บอกพี่เอเลยเพราะว่าบอกไม่ได้เลยพี่เออ, <S <S อู้ตั้งแต่เด็กอยู่แล้วใช่ไหมคะเราจะไม่เคยพูดแต่ครั้งนี้พี่เอรู้ก่อนเราเรื่องก็เป็นย่้งจิงพีพ่เอเป็นคน เขาหน้ารักมากเขารูว่าเขารักแล้วเขาเป็นห่วงมากแต่เขาอะเขาคิดว่าทุกคนเป็นเพื่อนเขาที่เขาเล่าอขาบอกไม่ได้มันไม่ใช่เพื่อนเราหรอกลองดูสิสิ่งที่ทำเนี่ยลองดูว่าใช่เพื่อนหรือเปล่าแล้วจะมาบอกว่าเป็นน้องรักของพี่เอแต่ละคนไม่ใช่ละค่ะอะไรนะเขาจะบอกบอกพี่เอมันไม่ได้นะมหยุดเขาไปแล้วเขาก็เลยอ่ะนจะพอเลยไม่พูดเยอะจังเลยอะเศรษแาบเลยอะแล้วเขาก็เลยโทรหามันอีกวันที่สี่ที่ห้าที่สี่ที่ห้าหกโมงเช้า ก็ให้อัา้ม,มาติดต่อน้องแมทให้ยังอยากพี่อยากขอโทษแลว้วบอกว่าอะไรวันนี้มันตีสี่ตีห้าเขาบอกว่าจะให้น้องอู่เพื่อนแมทซึ่งอู่ไดี๋ย้จากอั้มจับพกโทรติดต่อให้หน่อยฉันบอกว่าเฮ้ยนี่มาตีสี่ไม่ได้พี่โทรไปตีห้าไม่ได้เธอมันช้าไปหกโมงไม่ได้ขอเจ็ดโมงครึ่งแล้วกันฉันจะโทรหาเขาให้อาอู๋ตื่นไปถ่ายละครพอดีก็เลยคุยให้ก็เลยอู๋ก็พุยพี่เอกก็ไปและอั้มเนี่ยโทรไปหาอู๋ที่หลังว่าเขาคุยได้คุยกันหรือยัง อกูบอกอยู่ในสายเลยพี่เข้ามาไหมแล้วว่าเข้าไปพี่เอก็เลยขอดคน้องแมทคนเดียวไม่เกี่ยวกับอั้มเอากแค่เข้าไปพูดว่าเฮ้ยพี่เอเขาไม่ตั้งใจจริงนะพี่เอเขาก็รู้สึกผิดเขานอนไม่หลับเลยอะไรเงี้ยเรื่องมันมีแค่นี้ก็คืออั้มเป็นคนกลางที่ให้พี่เอกับแมทได้คือจริงๆเรื่องนี้อั้มอ่ะก็ไม่รู้อะไรก็งงเหมือนกันว่าอะไรมาค่ะคือก็เหมือนชาวบ้านชาวบ้านสองนั้นคือแต่คุกเกือบทังเองอะไรเงี้ยแต่ก็คือพี่เอเขาเขารู้เขาวังดีแล้วเขาเขาเป็นคนจิตใจแบบ เขาเป็นห่วงเราไม่เขาไม่คุยิตใจไม่คิดอะไรเหมือนเด็กขอสัญญาจากเขาอ่ะเขาไม่เคยฟ้องสักคนเพราเขาเป็นคนที่ไม่คิดอะไรเลยอ่ะพี่ยังรู้สึกองี้เขาเป็นห่วงเราแต่อยู่ดีคือรถถ่วงก็ไปบ้านเขาบ้านอั้มด้วยอย่างในส่วนบ้านอั้มแต่อั้มจัดการของอั้มนะคะพี่เออาจจะใจดีแต่ของอ้มคือทางยังอั้มพูดจากยงตามเรียบร้อยแล้วว่าช่วยช่วยดูแลอั้มหน่อยเน้อนะคะถ้ารถไงต้องว่างก่อนอย่างเงี้ยค่ะด้วยคอมเมนต์ะชาด้วยคืออั้มอาจจะรู้สึกเช้าเพราะอั้มโทรศัพท์รเพิ่งถ่ายเพิ่งซื้ว ก็เลยคิดว่าเอ้ยเราต้องจัดก,การบางส่วนของเราเพราะอันนี้อไม่ได้ทำอะไรเลยทําไมทำาไมอยู่อีกใช่มีบางอันอน้ำเกิอนอะหรืว่าอ่างปล่อยรูปบ้างบ้าหึงหวงไม่เคยหึงหวงผูใชาทีนี้เลยไม่เคยทะเลาะกันเเรื่องอะไรอย่างนี้เลยค่ะอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเราต้องจัดก,การกับสิ่งที่เอยอยู่มาดา่าคิดว่าเฮ้ยคนรามาด่ากันได้ด้วยหรอแบบไม่ถเลยเหรมาด่ากันได้ด้วยหรอหอยาเี่ยรายเรยอเออทนายตั้มบอกให้รอถามทนายตั้มเลย เมื่อก็นั่งคุยมา่ออาทิตย์ที่แล้วทนายตั้นอยู่ที่ต่างประเทศก็เดี๋ยวรอหลังจากอำจากแต่สปีมาน่าจะเป็นช่วงกลางกุมภาคก็น่าจะนัดเจอกับทนายตั้นได้ทานข้าวกันเนี่ยค่ะเดี๋ยวค่อยอัปเดตแล้วว่าอ้องบอกว่าคือตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วอะค่ะก็คือแคปไปแล้วแค่ไปหมดแล้วเอ้เขาที่ทนายก็คงช่วยช่วยกันดูอะไรเงี้ยค่ะในสุดท้ายที่อ้๊มสภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างครับผม เรื่องมันเกิดขึ้นที่มาทุกปีคนไม่รู้มันทะเลาะกันมาตลอดอยู่แล้วค่ะเรื่องนี้มันนานแล้วอย่าสำหรับเรามันนานแล้วนะก็อยากจริงๆอยากให้จบมันดีดี่สุดแต่ในบางส่วนเขาก็รู้สึกว่าเสียดายแล้วก็เสียใจแทนเราว่าใช่อันวขอบคุณมากเลยนานๆจะมีคนสงสารเรื่องผู้ชายคนนอ่ะเออเอาไปย <c oughs> องงเลยว่าเฮ้ยเอาอบอกหยุดนะเพื่อนๆไม่ต้องเพื่อนๆก็บอกว่าอยากจะช่วยกันแบบหยุดนะหยุดนะเพราะว่า ไม่เคยเลยคทางที่เล่ากับผู้ชายแล้วจะมีคนสงสารนี่เป็นครั้งแรกตอนแรกนะอ้าวรถทัวร์กลับไปอย่างมะคืออะไรงงมากเลยเพื่อนมาเล่าทีฟังก็ชินงงมากเลยเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยตัวยาบถามในกิจขอนนำจัดแล้นเขบอกตอนตอนนั้นเราเราคือชาวบ้านชาวบ้านสองนั่งเมากันอันนี้เขาบอกว่าเราเมากันเรื่องอื่นเราไม่เคยมาเราไม่เคยออกไปนอกกลุ่มเลยสักทีหนึ่งคือเขาไม่ได้บอกว่าจับมือเท่ากับเพื่อนอล้วแบบเล่นกันเองแล้วเขาบอกว่า ที่ผมเป็นสภาพบุริสุทธิ์ดูแลน้องๆทุกคนเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่คือคนไปาีุยความกันเองใช่แล้วก็แซวกันเองในไม่กุบคืเลื่อยก็คือแซวกันเฮ้ยมึงอย่างนี้นะอย่างนี้นะอะไรย่างเงี้ยแค่นั้นเองก็เหมือนงานนี้เพื่อนๆแท็กทีบอกว่าอ้ําบอกเพื่อนๆอ่ะเอาเข้าใจในความรักที่มีให้ขาอ้๊อเนาะอดทนนะอดทนเพราะอ้๊อก็ไม่อยากให้ที่บ้านของไม่สบายใจด้วยเพราะไม่สบายอยู่ก็เรียกขอให้ยิ้มเงียบไปก่อนอะไรย่างเงี้ยแล้วก็อยากจะค่อยๆที่จะพูอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าทุกคนเข้าใจอยู่แล้วถ้าเกิดงานเทศกาล ปีใหม่หรืออะไรไม่เจอกันก็คือเป็นอันรู้กันว่าน่าจะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้เราโฟก,กัสเรื่องความรักยังไงบ้างแล้ววันนี้มุมมองความรักอันมีความสุขอ้าวว่าอ้ามีคนเดียวก็ได้เพราะที่วันนี้อ้าวหารเลี้ยงตัวเองอ้าวไม่เคยเอาเงินผู้ชายจะบอกว่าไฮโซต,ต่างๆน,น,น,นานาอ้าวก็ไม่เคยไปเอาเงินเขานะถ้าไฟล์ถูกผ่นมาเราก็ช่วยตอบแทนไปอาจจะถูกกว่าบ้างก็เล็กน้อยไม่ได้ถือเนมากคือกินค่าวเขาเลี้ยงเราหลายมื้อกินแล้วแต่จะเลี้ยงเขาอะไรเงี้ย อันไม่เคยเอาของไทยไม่เคยขอของไทยเพราะฉะนั้นอันอยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วไม่ต้องห่วงจะไม่โสดตลอดชีวิตใช่ไหมไม่ได้ปิดแล้วก็แล้วก็ไม่ได้ที่จะไปสอบหาเพราะตัวเองไม่ค่อยชอบเที่ยวไม่ค่อยชอบออกไปกินบ้านไม่เจอคนนะคะอยากมีครอบครัวไหมคะพี่อามท่านมีแล้วเขาดูแลเราได้อ่ะเลี้ยงดูเราได้เอาดีแถ้านมีแล้วก็ดูแลไม่ได้แล้ทำให้เราปวดหัวก็เดิมอุ้ยอันอยู่เฉยๆดีกว่าอยู่คนเดียวใช้เงินคนเดียวดีกว่าเข้าใจใช่ไหม